สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Mitsu Republic นะคะ แล้วก็วันนี้อยู่ทางช่อง YouTube บริษัท Mitsu Republic นะคะ วันนี้พบกันกับเซลเอมิก้าริซิ่ง รายงานตัวนะคะ วันนี้นะคะเอมิก้าพาทุกท่านมารับชมในส่วนของเจ้าตัว All New Mitsubishi Triton Single Cab 4 Wheel นะคะ รุ่นนี้เป็นออโต้นะ ที่ Mitsu Republic มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่า โปรโมชั่นเราเด็ดมากเลยเนี่ยนะคะสำหรับในส่วนของตัวชุดแต่ง แต่เราไม่ได้แถมฟรีหมดนะ เพราะว่าชุดแต่งเนี่ยมันรวมๆแล้วเกือบแสนนะจ๊ะอ่ะวันนี้พามาชมนะคะว่าทางเราเนี่ยตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างโอ้รอเรือจะเยอะไปไหน โอเคนะคะด้านหน้าเลย ด้านหน้าเนี่ยมีในส่วนของตัวกันชนหน้าเหล็ก วันนี้ใช้งาน Outlander Outlander ออกแบบมาแล้วสำหรับ All New Mitsubishi Triton ลงตัวกันกับกระจังหน้าที่เป็นอลังล้านแปดของเขาเนี่ย ใส่คู่กันแล้วรถมันดูสวยแล้วก็ที่สำคัญคือดูใหญ่มาก รถนี่คันใหญ่แนวแบบออกแนวแบบอเมริกันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้าง ใส่ตัวล้อแม็ก Bighorn 764 ค่ะยางที่มิก้าใช้เป็นประจำสำหรับในส่วนของตัวสายออฟโรดนะคะ เป็นยาง mud terrain นะคะ 265 70 R16 นั่นเองสำหรับในส่วนของตัวยางแล้วก็ด้านข้าง บันไดข้างเหล็ก Outlander สติกเกอร์ออกแบบเองนะจ๊ะ สวยวะนะคะ อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะอ่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ามือจับตรงนี้ขาดไม่ได้ เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยคุณผู้หญิงเล็บยาวๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยว มันจะทำให้รถเป็นรอยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อทรงห้างสีดำด้านสวยงามมาก แล้วก็คอกด้านบนเนี่ยใช้งานเอาอีกแล้วนะคะ เพราะว่า Outlander เนี่ยออกแบบคอกมาได้แบบดูเรียบหรูนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ด้านท้ายมีอะไรบ้างนะคะครอบไฟท้าย กันชนท้าย กันชนท้ายวันนี้เอมิก้าใช้ตัวที่มีไฟถอยด้วยนะ ไฟถอยเนี่ยเป็น LED ด้วยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวห่วงแดงเนี่ย สวยจริงๆพอมันตัดกันนะคะ มีหมุดลากจูงด้วยนะ ตัวเนี้ยนะคะ งาน Outlander อีกแล้ว คันนี้เอมิก้าใช้งาน Outlander ทั้งคันเลยนะจ๊ะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็คือติดตั้งให้ครบเลยนะคะ ดูภายในกันนิดนึงเนาะนะคะสำหรับเจ้าตัว All New Mitsubishi Triton Single Cab 4 Wheel รุ่นนี้มาพร้อมกับในส่วนของตัวหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะจ๊ะ Airbag ให้มาทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ มีคู่หน้าแล้วก็มีตรงหัวเข่านั่นเองนะคะ โอ้โหว้าวมากเลยเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ระบบขับเคลื่อน4ล้อ จะมีให้เล่นทั้งหมด 3 โหมดนะคะ 2S 4S แล้วก็ 4L นั่นเองนะคะ คอนโซลกลางก็มีที่วางแก้วให้ ภายในห้องโดยสารกว้างและก็หรูหราน่าใช้งานมาก ๆ เลยที่สำคัญเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง มีที่ยึดเบาะเด็กด้วย นะคะ แล้วก็ลืมบอกว่าด้านหน้าเนี่ยติดอะไรเพิ่มอีกเนี่ยค่ะครอบไฟหน้า แล้วก็สปอตไลท์ อันนี้ลูกค้าเอารถเข้าสวนนะคะสปอตไลท์ตัวนี้นี่สว่างมากเลยนะคะ เวลาติดแบบ ติดตาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนเนี่ยเขามาพร้อมกับตัวไฟ2ดวงตัวเนี้ย ที่ไม่มองเพราะอะไรว่ามองไปแล้วแสบตาไฟสว่างมากเลยด้วยนะคะ โอเค ท่านใดนะคะ อยากจะได้รถสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาที่บริษัท Mitsu Republic นี่นะคะ โชว์รูมเราตั้งอยู่บนถนนไม่ใช่นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินก็ถูกไปอีกนะคะ โชว์รูมเราตั้งอยู่ในถนนที่เป็นของเส้นพหลโยธินนะคะ ที่จะออกไปม.ธรรมศาสตร์ เลยม.กรุงเทพมาประมาณ 500 เมตรนั่นเองนะคะ ก็จะถึง Mitsu Republic แล้วนะคะ ฝ่ายขายเปิดทำการทุกวัน 025162022 ติดต่อฝ่ายขายเข้ามาอยากได้รถสวยๆหล่อๆแบบนี้โทรเข้ามาเลยจ้า